สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames The Tarot Card นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปของชาววันอังคารกับพุธกลางวันนะ ย้ำนะอังคารกับพุธกลางวัน เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคมมาจากวันแม่เนี่ย การเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ใครจะเฮงใครจะปังหรือใครต้องวางแผนอะไรสัปดาห์นี้ เรามาดูกันเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยครับ เรามาตั้งจิตไปพร้อมกันสำหรับชาววันอังคารนะครับ สิบสี่ถึงยี่สิบ นะครับ ตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ อาจจะมีเรื่องร้อนใจหัวร้อนหน่อยนะสำหรับชาววันอังคารสัปดาห์นี้ อาจจะหัวร้อนเหมือนฝืนความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ก็ต้องทำต่อเหมือนคนที่พ่ายแพ้สงครามแล้วก็ต้องสู้ต่อ อึดอัดใจหนักใจเหมือนโดนแทงข้างหลัง บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าชีวิตเราเหนื่อยจัง จะได้อะไรแบบฉิวเฉียดนะ คิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายชาววันอังคารจะได้ได้แน่นอน เรื่องเงินเดี๋ยวเงินจะเข้า มีเงินเข้าอะไรบางอย่าง และพูดถึงเรื่องการลงทุนหวังผลกำไรมหาศาล หวยหุ้นหรืออะไรบางอย่างคุณอาจจะได้หรืออะไรได้อะไรบางอย่างมาก็ได้ แต่อาจจะไม่ได้ตามแบบเป๊ะๆปังมากนะ แต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหม ได้แน่นอนครับสำหรับชาววันอังคาร นะ เรามาดูว่าชาววันพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคม ว่า สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคม พุธกลางวันนะครับ สื่อมาที่มือ พุธกลางวันอ่า ยินดีกับชาวพุธกลางวันเลยเพราะเห็นไพ่ใบนี้รู้สึก happy มากเลย มันเข้าช่วงพอดี อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจลังเลใจหรือการหมุนเงินคิดอะไรบางอย่าง ไปต่อหรือพอแค่นี้หรือการหมุนเงินการโยกเงิน คุณมีความรู้สึกว่าทุกอย่างช้าบางครั้งความเจ้าชู้กุ้มกิ่มก็อาจจะเกิดขึ้นได้ คิดเรื่องการลงทุนหวังผลกำไรมหาศาล ฟังดีนะ ได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน ใครจะทำอะไรสัปดาห์นี้สำหรับพุธกลางวันนะปังมาก และมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ได้โชคลาภเงินทองลงทุนรายได้กำไรมหาศาล ซื้อเลยนะ เห็นอะไรก็ตามให้ซื้อเลยนะครับสำหรับพุธกลางวันนะ และที่สำคัญการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ พุธกลางวันสัปดาห์นี้คุณปังมาก